ประวัติของ XEC eCash 1. XEC คืออะไร XEC เป็นเหรียญดิจิทัลที่ชื่อว่า eCash ซึ่งเป็นเวอร์ชันรีแบรนด์ของ Bitcoin Cash ABC หลังจากแยกออกจาก Bitcoin Cash และ Bitcoin ตั้งแต่ปี 2020 ถึง 2021 โดยตั้งเป้าให้เป็นเงินดิจิทัลสำหรับการชำระจริงที่ใช้ในชีวิตประจำวัน จุดเริ่มต้น เดิมชื่อ Bitcoin Cash ABC Fork หนึ่งของ Bitcoin Cash รีแบรนด์เป็น eCash ในปี 2021 เพื่อเน้นการเป็น eCash หรือเงินอิเล็กทรอนิกส์จริงจัง ลักษณะเชิงเทคนิค ใช้โครงสร้างพื้นฐานแบบ UTXO ของ Bitcoin แต่รวมระบบ Avalanche Pre-Consensus เพิ่มความรวดเร็วและความปลอดภัยมากขึ้น เป้าหมายคือทำให้ธุรกรรมรวดเร็วมาก Finality ใกล้ 3 วินาที และรองรับ TPS ที่สูงมากในอนาคต มี bits เป็นหน่วยพื้นฐานแทนทศนิยมเล็กๆ เพื่อให้ส่งเงินย่อยง่ายขึ้น Supply มี Supply สูงสุดประมาณ 21 ล้านล้าน หรือ 21 T XEC การใช้งานหลัก ใช้ชำระค่าธรรมเนียม เผา Burn Transaction ใช้ในระบบ Governance Staking ผ่านโมดูล Avalanche สนับสนุน e-tokens หรือ NFT ในระบบของมันเอง ระบบสร้างโทเค็นเสริม อัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับ XEC ปี 2025 1. เหตุการณ์หลัก เครือข่าย eCash เปิดใช้งาน Avalanche Pre-Consensus เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2025 เครือข่ายเปิดใช้งาน Avalanche Pre-Consensus บน Mainnet สำเร็จ นับเป็นหนึ่งใน milestone ใหญ่ของโปรเจกต์ทำให้การยืนยันธุรกรรมรวดเร็วและสุดท้ายมากขึ้น ทีมงานได้เฉลิมฉลองกับชุมชนผ่าน live stream พร้อมสมาชิกทีมพัฒนาด้วย กิจกรรมพัฒนาเครือข่ายและ Roadmap eCash มี Roadmap อัปเกรด 2 รอบหลักต่อปี 15 พฤษภาคม และ 15 พฤศจิกายน นอกจาก Pre-Consensus แล้ว ยังประกาศฟีเจอร์ทางเทคนิคเช่น รองรับ 64 บิต Integers ปรับปรุง Pay Button เวอร์ชัน5.00 เพื่อเร่งประสบการณ์ชำระเงิน จากข้อมูลอีเวนต์ต่างๆ ระบุว่ามีการพัฒนา Wallet และ UX เป็นประจำ รองรับการเทรดและอัปเกรดจาก Exchange Poloniex ประกาศจะรองรับการ Deposit และ Withdrawal หลังจากเครือข่ายอัปเกรดวันที่ 15 พฤศจิกายน แม้จะระงับหนักฝากถอนช่วงอัปเกรดเพื่อความปลอดภัย สถานะของ XEC ในตลาด จากข้อมูลราคาปัจจุบันและสถิติบน CoinMarketCap XEC มีมูลค่าต่ำกว่า 0.00002 ดอลลาร์ต่อโทเค็น Market Cap อยู่ระดับราว 178 million ถึง 225 million ดอลลาร์ Supply ที่หมุนเวียนสูงมหาศาล เกือบเต็ม 21 T XEC ถือว่ามีความผันผวนสูงและราคาไม่โตอย่างโดดเด่นเมื่อเทียบกับเหรียญอื่นใน Top Cryptocurrencies ข้อควรระวังและคำเตือน Warning Project XEC มีชุมชนเสียงหลากหลาย บางคนมองว่าเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่ยึดถือแนวคิดเงินดิจิทัลจริงต่อจาก Bitcoin แต่บางเสียงก็ตั้งคำถามเรื่องประสิทธิภาพการนำไปใช้จริง และการตลาดของทีม อย่าลืมแยกแยะโทเค็นปลอมบนเครือข่ายอื่น เช่น BSC Scan Spam Tokens ที่ใช้ชื่อ XEC ที่มีแนวโน้มทำให้ผู้ใช้โดนโกง ปิ๊ง สรุปภาพรวม รายการสถานะหรือข้อมูลสำคัญ เหรียญ XEC คือ eCash รีแบรนด์จาก Bitcoin Cash ABC เป้าหมาย เงินดิจิทัลสำหรับใช้จ่ายจริง Digital Cash เทคโนโลยีเด่น Avalanche Pre-Consensus เพิ่มความเร็ว Finality อัปเดตใหญ่ล่าสุด เปิดใช้งาน Avalanche Pre-Consensus พฤศจิกายน 2025 ตลาด ราคาหรือมูลค่าตามตลาดยังต่ำและผันผวน